ใครก็ใครก็ไม่รู้ รู้จักในมารยาท เฮ้ย
ทำอะไรครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้โหตายแล้วเผือก
ทำไมอ่ะ
ขู่พ่อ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 เป็นงูไง
แม่กูมาขู่มันอ่ะ
ไม่ต้องขู่แล้ว เอางี้จับตัวเลยพี่
จับตัวเลย
จับตัวเลย
ได้เลยน้อง
จับเลยพี่
จับตัวเลยนะ
ทำอะไรครับเนี่ย
จับตัว
ฮะ
จับตัวครับ
จับตัว
ครับผม
นี่มันไม่ใช่ตัวแล้วนี่มันแขน
ไม่ใช่ตัว
ทำไมนี่
จับใหม่ได้เลย
เฮ้ย
ไอ้กู
ทำอะไรอีกเนี่ย
จับตัว
นี่มันไม่ใช่ตัว นี่มันเอว
เอวอีกแล้ว จับอีกทีนี่จับอีกทีนะเดี๋ยวกูเลือกจับที่เหมาะๆเลย
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
ได้แน่นอน
ฮะ
จับตัว
นี่ก็ไม่ใช่ตัว
อะไรล่ะ
นี่มันขาเนี่ยขา
โอ้ยควาย มึงบ้าเปล่า
ไม่
มันเอาตัวมาที่ไหนล่ะ
มึงมาควาย
ทำไมอ่ะ
ที่จับทั้งหมดอะตัว
หมดในตัวมัน
โอ้
ไม่เรื่อง ที่กูมาในวันนี้ ทรัพย์สินเงินทองไม่ต้องการต้องการเพียงอย่างเดียวชีวิตของมึงไอ้เทพทาน
เออ
ถ้าอยากได้ชีวิตเราเทพทานเอาชีวิตพวกมึงมาแลกไปก็แล้วกัน
นี่อย่านะอย่าหยุดนะหยุดนี่อาวุธนนชีวิต อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงไม่เหลือแม้เพียงแต่สิทธิ์นี่ถ้าสู้ชีวิตขาดวิน
เราบอกให้หยุด ต้องอย่าขยับ ประเดี๋ยวจะสั่งให้เป็นผี ถ้าหากมึงคิด จะหนี ประเดี๋ยวชีวิตสูญสิ้น ถ้าเธอกลัวกลัวตาย ชีวิตต้องพ่ายกลายเป็นผี ต้องถูกเขายามเขายี ถ้าสู้ชีวิตต้องสิ้น เฮ้ยมึงก็สิง กูก็เสือใครมันจะเหนือกว่าใคร มาทำยี่ยั่วคิดอวดใจเทพประธานต้องตายแดดิน
อาวุธในมือจงรีบมาวางหมดหนทางจะไป
ยอมดี
วันนี้ทางนั้นราชันตายบอกองค์เจ้า ชายเป็นจริง นี่กูไม่ยอมไม่ใช่คนกระจอก วันนี้ขอบอกแค่จริง
ฆ่ามัน
ตรงนี้ประเทศไทยมันจึง ม จะเดิน
กูเริ่มอึดอัด
เรื่องทำดีเจ้า มา มาคิดเดิน ทางหมิ่น มายึดอาชีพเป็นโจรเหมือนโลดโผนทำผิด ไม่ตั้งหลัก รักชีวิต เหมือนไม่คิด ทวิน พวกหากินป่าเถื่อนจะมี กันเกลื่อนแผ่นดิน
เอาไป
ช่วยด้วย
และแล้วการต่อสู้จึงเกิดขึ้น
โอ้ เอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเสียงใครวะ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเสียงใคร
โอ้
อ้าวเฮ้ยเสียง
ช่วยด้วย พ่อลูกเรา
ใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นใครเนี่ย
พ่อลูกเราช่วยฉันด้วยนะไอ้พวกนั้นมันเป็นคนร้ายมันกำลังไล่ฆ่าฉันมาช่วยฉันหน่อยนะพ่อลูกเรา
ฮะ อ้าวแล้วแล้ว
ช่วยฉันด้วย
แล้วแกเป็นใครถึงได้โดนไล่ฆ่ามา
เราเองให้นามว่ากษัตริย์เทพประธานเป็นเจ้าแผ่นดินเสนาภูมิ
สัตว์เทพประธานเฮ้ยพวกเราเป็นเจ้าเว้ยเจ้า
เก้าเหรอ
นั่ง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  ขอให้พระองค์อายุยืนนานมือปีหมื่นหมื่นปี
โอ้ โห
อะไรวะ
ระวัง ลุกขึ้น เข้าใจผิดแล้วเจ้าคนละอย่างกันแล้ว
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ฮ่องเต้ แต่ก่อนผู้รูปหล่อ เราเอง
ยืนได้เหรอเนี่ย อะไร
ระวังตัวนะมันเป็นคนร้าย
ตัวอะไร ก็เจ้า
ช่วยฉันก่อนนะผู้รูปหล่อช่วยฉันด้วย
แล้วแล้วแล้วเป็นเรื่องอะไรถึงได้โดนไล่ฆ่ามาพระเจ้าค่ะ
เรามีอยู่สามพี่น้องคนโตให้นามเสด็จพี่เทพราชคนที่สองให้นามเสด็จพี่เทพฤทธิ์เราถูกเสด็จพี่เทพฤทธิ์กลั่นแกล้งใส่ความเราจึงทำให้เสด็จพี่เทพราชต้องเนรเทศเราเทพทานออกมานอกเมืองเราเดินทางออกมานอกเมืองยังไม่ทันไรเลยก็มีพวกนี้มาดักฆ่าเราแล้วพ่อลูกหล่อช่วยสันนิษฐานทีสิว่าพวกนี้นะใครเป็นคนใช้พวกมันมา
คนที่ใช้เนี่ย อาจจะเป็นลูกอิจฉา
ต้องเป็นเสด็จพี่เทพฤทธิ์อย่างแน่นอน
ใช่พี่อิจฉาหรือเปล่าล่ะ
น่าจะใช่
องค์เทพประธานนะคงไม่ทำแน่นอนพระเจ้าค่ะ
เทพราช
เออ
ทำไมทำตัวเองวะ ช่วยฉันหน่อยนะ
เดี๋ยวฉัน
มันเป็นคนร้ายฉันเนี่ยเป็นคนดี
ทำเอง ได้
ช่วยหน่อยนะพี่รูปหล่อ
เฮ้ยน้องอะไร
นั่น
ยืนได้แล้วคุณ
เป็นใคร
พี่เนี่ยเป็นคนดี ไอ้นั่นน่ะมันเป็นคนร้ายมันคนเดียวนี่ไล่ฆ่าพี่หกคนมาช่วยพี่ด้วยน้อง
ผมไม่เชื่อหรอกเขาดูเป็นคนดีพี่ถ้าเกิดพวกพี่หกคนไล่ถูกเขาไล่ฆ่ามานะว่ามึงอ่ะกัดกับหมาดีกว่า
เฮ้ยมึงหลบไปดีกว่าไม่ช่วยอ่ะ
ผมไม่หลบอ่ะ
ไหวหลบไปไง
ไม่หลบ
มึงอยากตายเหรอเฮ้ยมึงปากดีละ
เออ
เฮ้ย ระวังระวัง
พี่มีเพื่อนตายอย่างผมไหมครับ
แน่
เพื่อนผมเนี่ยคอยรักผมอยู่ตลอดเวลาผมล้ม
กูมี
มีเปล่า
มีดิ
ถอดชุดออกไปน่าเกลียดน่าเกลียดไป
มึงว่าใคร
ว่ามึงอะ
มึงว่ามึงปากดีเหรอ
เออ
หลบไปดีกว่ามึงอะ
กูไม่หลบมึงอะหลบไป
กูไม่หลบ
หลบไป
ไม่หลบไม่หลบไม่หลบ มีหมีควายคอยช่วยอยู่
เรียกเพื่อนอย่างนี้เพื่อนก็ไม่มี
เฮ้ย ไม่อยากเปื้อนเลือดหลีกทางพี่ไปดีกว่า
อยากเพื่อนเลือด
กูไม่อยากฆ่าคนว่ะ
กูอยากโดนฆ่า
มึงดื้อว่ะเฮ้ย
กูดื้อ
กูบอกให้มึงหลบไปไป
ระวังนะ ระวังตัวด้วยพี่รูปหล่อ
อยากให้มันหมิ่นนะ ไป
มึงอะไป
ไปซะ
กูไม่ไป
กูบอกให้มึงไป
กูไม่ไป
มึงจะไปไม่ไป
กูไม่ไปไหนวะ
ไม่ไป
อยู่กับกูอีกทีหลังก็มาไวๆหน่อย เออ
ต้องมีเรื่องแน่ๆเลย
มาช้าไปหน่อยเมื่อกี้กูแตกแล้วเนี่ย
หายใจร่วงอยู่ตะตุ่มเลยเมื่อกี้เฮ้ยมึงเล่นกูแรงไปแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มึงเล่นแรงไปแล้ว
เออ
มึงจะเรื่องเหรอ
ทำไมอ่ะ
มึงอยากโดนดีเหรอแม่งอะ
เออ
ลาไปเลยเผื่อพี่ของเขา ไปไปนี่เนี่ย
เฮ้ยชมการแสดงกันต่อพี่น้อง
ไปทำไม
ลงรับรางวัลก่อน
ไปพวกเรา
ไม่ใช่เรื่องของพวกมึงถ้ารักตัวกลัวตายหลีกทางไป ครับ
ถ้ามึงคิดว่ามึงแน่
รางวัลครับความเป็นสอนราม
หยิบดาบแล้วเข้ามา
เข้ามัน อ้าวเฮ้ย ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
ระวังตัวนะ
อย่าให้ถึงมือพี่น้อง
โอ้ พี่ให้ข้าสู้คนเดียวไม่ช่วยเลย
ไม่ไหว
ค้างคาวที่ไหนวะนะ
กำลังร้อนอยู่
เดี๋ยววิ่งเร็วซะด้วย
หนีไปแล้วพระเจ้าค่ะพี่
เก่งมากเลยพระรูปหล่อขอบใจมากเลยนะ
เรารอดตายแล้ว
ขอบใจมากเลยนั่งพักกันก่อน
อ่าหยอดรับมันแล้ว
อ้าว หนีมาได้เจ็ดวันเอ้ยเจ็ดวันคิดว่าโลดตาย โอ้ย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  โอ้ยกูไม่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  ไม่เจอไม่เจอไม่ โอ้ย ไอ้เจ้า ขี้ ขี้ ขี้ใครก็ไม่รู้ ไอ้ใจร้ายมาไว้ก่อนไม่รู้
อะไรครับ ยังร้องมาได้หนีมาได้เจ็ดวัน
เพิ่งจะเข้าไป
เออเจ็ดวันแม่เขาไม่เน่าแล้วไงครับ
กับลิเกนั่นแหละเป็นเรื่องสมมติ
นั่งให้มันดีๆเว้ย ถอยพระคงพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยั่งยืนนาน โอ้
โอ้โห
จริง
ขอบใจมากนะก็ลูก
อยู่ในเมืองมาก่อน
ผมมึงมี มึงมีเชื้อเจ้าวะ มึงมีเชื้อเจ้าเหรอ
คืออะไร
พูดอะไรวะ
ไม่เคยมีหรอกแต่ว่ารู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของในเมืองเขา
อ๋อ
แสดงว่าแม่เนี่ยต้องเป็นคนในเมืองใช่ไหม
แม่รับราชการอยู่ในเมืองพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
เป็นเท้าแชร์
เออ ในเมืองเขาเล่นแชร์กันด้วย ฝีมือดีเก่งกันทุกคนเลยพระรูปหล่อ
อ่าพระเจ้าค่ะพระองค์
ชุดดำนั่นมีชื่อว่าอะไรกันนะ
สมชายพระเจ้าค่ะ
สมชาย
บัญชาพระเจ้าค่ะ
สมชายบัญชา
ผมฉันชื่อสมถวยคงควรคอยพระเจ้าค่ะ
ชื่อยาวจริงเลยนะคนสุดท้ายเนี่ย
เดี๋ยวพระเจ้าค่ะ
ฝีมือดีกันทั้งสามคนเราอยากจะรู้ว่า เจ้าทั้งสามคนนะมีงานทำกันบ้างหรือยัง
อ๋อ
ยังไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่มีเลยพระยาค่ะ
ยังไม่มีเลย
พระยาค่ะ
ก็ ฮะ
ไปกับสลาม
ใช่ใช่ อ๋อ กลับแล้ว เราอยากจะรู้ว่า เจ้าทั้งสามคนเนี่ยสนใจอยากจะเป็นทหารของเราเทพประธานหรือเปล่า
เออขอเดชะ ไอการเป็นทหารนี่มันได้เงินหรือเปล่าพะยะค่ะ
เป็นทหารเนี่ยมันก็ต้องได้เงินแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าการที่เราเป็นทหารเนี่ยจะต้องมีเงินเดือนและที่สำคัญเงินเดือนทหารนี่สูงมากๆเลยด้วย
อ๋อ
อยากเป็นไหมถ้าอยากเป็นนี่มาตรงนี้เลยเราเทพประธานจะมอบยศให้กับเจ้าตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยด้วย
โอ้โห อ๋อ พะยะค่ะพระเจ้าพระองค์
มามา ขึ้นมาตรงนี้เลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าครับผมขอ
เฮ้ย อะไรนึกว่าสวนสนุกให้เนี่ย
อ้าว
มึงเดินอย่างนี้ไม่ได้
เอากูก็ต้องสนิทกับเจ้าที่
ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ท่านมึงจะมาเดินอย่างนี้ไม่ได้เราเป็นชั้นผู้น้อยเขาเป็นคนที่สูงกว่าเรา
แล้วกูทำไงล่ะ
เราทำยังไง
ลงมาข้างล่างก่อน
อ่ะแล้วทำยังไงต้องบอกเพื่อนด้วย
เฮ้ย
ให้มันมีความเคารพหน่อย
ทำเป็นมาก
อ่ะเฮ้ย
ปล่อยดิ
ท่าทางเยอะเหลือเกิน
อ๋อดู
อ่ะดูดูด้วย ตะโกน คือ คือ
อ๋อ อย่างนี้เหรอ ได้
ดูขี้แซวแล้วเนี่ยตรงนี้
โอ้โห
ทำแบบเพื่อนเขาเลย
โอ้โห
ว่าถ้ามีอีกทีหัว
ทำได้เออ
เป๊ะทุกท่า
ต้องโดนแน่
ผมก็ดูแล้วกันทำได้เปล่าวะ
พี่ลองทำดู
ถามสิ
ไปสร้างความลำบากให้กับเพื่อนเขาหรือเปล่านะฮะ ดีมากเดี๋ยวเราจะมอบยศให้กับเจ้าเลยนะสมชายและก็บัญชา
เนี่ยค่ะ
พะยะค่ะ
จับต่อๆกันนะแล้วก็ ประเคนพร้อมกันเลย
เฮ้ย ไม่ใช่
อะไร
รับยศพร้อมๆกัน
ต้องจับ
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธานจะขอมอบยศให้กับสมชายบัญชาและก็
อ๋อ
สม
สมควรคงควรคอยพระเจ้าค่ะ
สมคอย
ได้เหมือนกันพระเจ้าค่ะ
เป็น ทหารรักษาพระองค์นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รับ
อ๋อ
ยศไว้ซะสมชายแล้วก็บัญชา
พระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมเจ้าค่ะ
ตอนนี้เจ้าทั้งสามคนเนี่ยมียศถาบรรดาศักดิ์แล้วเป็นทหารแต่ว่า เจ้าทั้งสามคนเนี่ยไม่ต้องอยู่กับเราที่ประธานเพราะว่าเราจะขอมอบหมายงานที่สำคัญให้กับเจ้าทั้งสามคน
อ้าว
ได้ทำคือการเข้าสู่แผ่นดินเสรภูมินคร ไปเป็นทหารรักษาพระองค์ คอยเฝ้าระวัง ให้กับเสด็จพี่เทพราชอย่างใกล้ชิด
เออ
เจ้าทั้งสามคนนะหวังว่าคงจะทำได้
ขอเดชะพระองค์ท่าน ที่ผมท่านเดินทางเข้าสู่แผ่นดินเสรภูมิแล้วพระองค์ท่านจะเชื่อหรือพระยาค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีหลักฐานอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันผมฉันก็คงจะโดนตัดหัวแล้วพระยาค่ะ
เสด็จพี่เทพราชต้องไม่เชื่ออย่างแน่นอน งั้นเอาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวเราเนี่ยจะเขียนจดหมายให้กับเจ้าเอาไว้ให้เจ้านำจดหมายนี้ไปถวายกับเสด็จพี่เทพราชท่านได้ทอดพระเนตร
พระยาค่ะ
เชื่อว่าเสด็จพี่ต้องเชื่อ แล้วมีกระดาษติดตัวมาบ้างหรือเปล่า
อ๋อผมฉันไม่มีหรอกพระยาค่ะ
ใครมีกระดาษบ้างในผง มีกระดาษหน่อยไหมเราต้องการจดหมาย
โอ้โห
ไปไปไหนน่ะ
ไปหาได้วะ
เร็วๆเลยนะในผง
โอ้
น้ำใจใช้ได้เลย
พระยาค่ะ
เฮ้ย
มาแล้ว
เร็วๆสิดาวก็รอนานเนี่ย
ระวังนะถอยหลังระวังนะ
ไอ้โพไอ้โพ
ไม่ดูทาง
พระกระดาษ
พระกระดาษ
จำไว้
ตอนนี้ เราเทพประธานเขียนจดหมายเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ
ทำเป็นเขียนเท่าไหร่ไม่ได้เลย
เอาเถอะนะ
อุตส่าห์เดินเข้าไปเอามาเลย
รับไว้ซะและไปถวายเสด็จพี่เทพราช
ผมท่านทูลลาเลยพระเจ้าค่ะ
เราฝากเสด็จพี่เทพราชด้วยระวังตัวกันด้วยนะสมชายปรีชา
เฮ้ยไอ้ก่อนนะผม
โชคดีนะ
โชคดีนะเพื่อนได้งานทำสมใจแล้วนะไปก่อนผมโชคดีสมควรคงควรคอย
เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ไปในผงตอนนี้เนี่ยเพื่อนของนายผงนะก็มียศกันหมดแล้ว
เจ้าค่ะ
เรื่องส่วนตัวในผงนะอยากจะเป็นทหารเหมือนกับเพื่อนๆเขาหรือเปล่า
เกล้ากระหม่อมนั้นก็อยากจะมียศถาบรรดาศักดิ์อย่างคนอื่นเขาบ้าง
อยากจะมีใช่ไหม
ตอบแทนความดีพระเจ้าค่ะ
ได้เลย เราเนี่ยจะมอบยศให้กับเจ้าตั้งใจให้กันในผง
จะมาคะ
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน โทษทีขอโทษขอโทษเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เจ็บมากไหม เป็นอะไรเนี่ยผง
สีทองสีทองตายแล้ว สีทอง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เออในผงสีทองเนี่ยคืออะไรเหรอ
หมัดหมา
หมัดหมา แล้วมาอยู่บนหัวในผงได้ยังไง
คือคือกระหม่อมฉันนะมีหมาสุดที่รักอยู่ตัวหนึ่งพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
เวลานอนก็ต้องนอนกับหมาพระเจ้าค่ะ
เวลานอนก็นอนกับหมา
ใช่
อย่าบอกนะว่าเวลา
เวลานั้นก็
ไอ้นั่นก็กับหมา
กับหมาด้วย กับหมาด้วย
จริงเหรอ
กินกับหมา
ทุกเรื่องเลยเหรอ
ทุกเรื่องเลย
ไม่อยากจะนึกภาพเลย
อย่าไปนึกเลย นึกไม่ออกหรอกว่ามันท่านจะมีความสุขด้วยกันขนาดไหน
งั้นไม่นึกแล้วกันนะ
ไม่ท
ขอโทษขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้เจ้าที่เจ้าและ ขอไฟพระราชทานหน่อย
ตัวแค่นี้เอง มามา มีอีกตัวไหมเนี่ย
มีทุ่งเศรษฐีอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห ชื่อนี้น่ารวยทุกตัวเลย เราไม่ได้ตั้งใจ ลงมือแรงไปหน่อย ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวค่ะ
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน
จะผ่าหัวไง
จะขอมอบยศให้กับนายผง
เจ้าค่ะ
เป็นมหาดเล็กติดสอยห้อยตามเรานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พอใจไหม
ขอคาน
ค้านเรื่อง
จะติดก็ให้ติดไปเลยไม่ต้องห้อยได้ไหม
ทำไมล่ะ
อ้าวก็เดี๋ยวเผื่อเวลาพระองค์ไปเล่นวอลเล่ใช่ไหมพระองค์ไปกระโดดตบตรงนั้น under ตรงนี้แล้วก็ไป
เซ็ต
เซตตรงนั้นนะแล้วของฉันห้อยอยู่เนี่ยไม่แขว่งตายเลยไงล่ะ
เนี่ยผมกำลังเข้าใจผิดอยู่มหาดเล็กติดสอยห้อยตามในที่นี้เราหมายความว่าไม่ว่าเราจะเสด็จไปที่ใดก็จะมีมหาดเล็กผงติดตามไปอย่างใกล้ชิดทุกสถานการณ์เลย
อ๋อพระเจ้าค่ะ
พอใจแล้วใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
เราจะขอปรึกษาอะไรหน่อยเนี่ยผงมันจะมีวิธีใดบ้างที่ทำให้เราเทพประธานเดินทางขึ้นสู่ดิน
หาอะไร
โรงวิสัยแผ่นดินของพระเจ้าอาเดชอุดมโดยปลอดภัย นี่เป็นแผ่นดินเสนาภูมิแผ่นดินของเราแท้ๆยังมีโจรมาดักฆ่าเราได้ มีวิธีใดบ้างหรือเปล่า
เราต้องปลอมตัวพระเจ้าค่ะ
ปลอมตัว แล้วเราจะปลอมตัวเป็นอะไรกันดีล่ะ
ปลอมตัวให้คนเขาไม่รู้และเราก็ได้ประโยชน์ด้วยเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวก็คือเป็นขอทานพระเจ้าค่ะ
เป็นขอทาน
ใช่
แล้วมันมีผลประโยชน์ตรงไหนล่ะ
ก็เราเป็นขอทานเนี่ยใครก็จำเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราแต่งตัวไม่ดีนี่ใช่ไหมล่ะเราขอทานไปคนนู้นก็ให้บาทหนึ่งคนนี้ก็ให้บาทหนึ่งคนนู้นก็ให้สิบบาทคนนี้ก็ให้ยี่สิบกว่าจะถึงอีกเมืองหนึ่งเนี่ยก็ได้หลายหมื่นอยู่นะพระเจ้าค่ะ
อืม ก็ดีเหมือนกันถ้าอย่างนั้นเราเดินทางกันเลยนะในผม
พระเจ้าค่ะ
เราสองคนเดินทาง เดินทางไม่ได้ช้า เข้าสู่เมืองประจวง เดชอุดม
ครับความเป็นเจ้าครับ จะไปไหนมาไหนก็ต้องทำบททำบาท นี่ครับ ยามที่ข้าพเจ้าเสด็จไปทางไหน เจ้าจะต้องติดตามข้าพเจ้าอย่าห่างเรานักนะนี่ครับ นี่ครับตามเรามา นี่ครับสมุบาทจากสอนรามครับ เจ้าทำดีมากเลยนะครับเนี่ยเป็นทหารที่จงรักภักดีต่อข้าพเจ้า ตามข้าพเจ้ามาเถิด แต่ช่วงนี้ขอให้เราเป็นเจ้าสักครั้งจะได้ไหมได้ นี่ครับ เอาสำหรับคนชื่ออ้วนมาจากวัดพระรูปนะครับรถจะกลับแล้วครับคนชื่ออ้วน